เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่กกต.
เปิดประตูสู่กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประภัส เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงเวลา 14:30 น.ถึง 15:00 น.กับเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคัดค้านการเลือกตั้งมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคุณนันประภัสครับ
ค่ะต้องมาทำความเข้าใจกับคำนี้ก่อนคำว่าการคัดค้านการเลือกตั้งการคัดค้านการเลือกตั้งคืออะไรคะ
คือในกรณีที่มีการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้สมัครด้วยกันเองประชาชนทั่วไป หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการในการจัดการเลือกตั้ง นะฮะ เห็นว่ามันผิดกฎหมายมันไม่ปกติ มันมีเหตุที่จะต้อง ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงเนี่ยก็สามารถที่จะร้องคัดค้านในการเลือกตั้งครั้งนั้นได้ครับ
ค่ะแล้วหลักเกณฑ์ในเรื่องของการที่เราจะต้องยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งเนี่ยเขามีกติกาอะไรยังไงบ้างคะ
คือในคำร้องทั่วไปเนี่ยนะฮะ ผู้ร้องเนี่ยหรือผู้ได้รับมอบอำนาจเนี่ยสามารถที่จะยื่นด้วยตัวเอง นะฮะที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัด ที่จัดให้มีการเลือกตั้งซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุนะครับเว้นแต่มีเหตุจำเป็นเนี่ยก็อาจที่จะยื่นที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ที่ต้องให้มายื่นด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะ ก็เพราะว่า จะได้มีการยืนยันตัวตนนะฮะว่าท่านเป็นผู้ เสียหายจริงๆเป็นผู้ที่ประสบเหตุจริงๆนะฮะไม่งั้นเราอาจจะมีการ กลั่นแกล้งการร้องกันได้ นะครับส่วนคำร้องเกี่ยวกับการนับคะแนนหรือรวมคะแนนเนี่ย นะครับผู้ร้องจะต้องยื่นต่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งนั้นนะครับจากนั้นคณะกรรมการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งหรือผู้ดำเนินการเลือกตั้งเนี่ยก็จะส่งคำร้อง มาให้สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดดำเนินการโดยเร็ว อีกทีหนึ่ง นะครับ
ค่ะ
คำร้องเนี่ยคำร้องคัดค้านเนี่ยจะต้องมีรายละเอียด นะครับเกี่ยวกับ ต้องวันเดือนปีนะฮะมีวันเดือนปีที่ทำคำร้อง มีชื่อที่อยู่และสถานะของผู้ร้องนะฮะ รวมทั้งคำร้องเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือใช้ถ้อยคำสุภาพ นะครับ มีชื่อที่อยู่และสถานะของผู้ถูกร้องด้วย รวมทั้งตรงนี้สำคัญนะข้อเท็จจริงของแต่ละข้อกล่าวหา และพฤติการอันเป็นการฝ่าฝืนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือการ กระทำอันเป็นเหตุให้การเลือกตั้งไม่ได้เป็นโดยสุจริตเที่ยงธรรม หรือเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับโดยมีรายละเอียดเกี่ยวกับวันเวลาสถานที่เกิดเหตุพฤติการรวมทั้งบุคคลและพยานหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็ต้องลงลายมือชื่อด้วย ครับ
ค่ะ
สำหรับ ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องคัดค้านเนี่ย นะครับก็จะเป็น ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับกรณีเป็นสสนะฮะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เป็นผู้สมัครหรือพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงในเขตเลือกตั้งนั้น นะครับ ส่วนในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้องคัดค้านก็ได้แก่ผู้สมัครในระดับอำเภอ นะฮะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในระดับจังหวัด หรือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในระดับประเทศ มีสิทธิ์ยื่นคำร้องในระดับอำเภอระดับจังหวัดหรือระดับประเทศแล้วแต่กรณี นะครับ ส่วนการยื่นคำร้องคัดค้านสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย ก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือผู้สมัครที่มีสิทธิ์ ยื่นคำร้องในเขตที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับหรือที่ตนสมัคร แล้วแต่กรณีเหมือนกันนะครับ อีกประเภทหนึ่งคือยื่นคำร้องเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ นะครับให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียง ยื่นในหน่วยเลือกตั้งนั้น ครับ
ค่ะ
ส่วนระยะเวลา ยื่นคำร้องเนี่ยนะฮะ ก็กำหนดไว้ กรณีที่เป็นคำร้องทั่วไปนะครับ ในกรณีที่เลือกตั้งสส ให้ยื่นคำร้องได้ตั้งแต่วันที่ประกาศกำหนดวันเลือกตั้ง นะครับจนถึง30วัน นับแต่วัน ประกาศผลการเลือกตั้ง ส่วนการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกเนี่ย นะครับก็ให้ยื่นคำร้องภายใน30วัน นับแต่วันเลือกตั้ง ในกรณีที่ เป็นการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นนะครับ ก็ยื่นคำร้องได้ตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้ง จนถึง30วัน นะครับนับแต่วันที่ ประกาศผลการเลือกตั้ง อีกอันหนึ่งคือ การออกเสียงประชามตินะครับให้ยื่นภายใน48ชั่วโมง นับแต่การออกเสียงสิ้นสุดลง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการยื่นคำร้องครับในเรื่องของคำร้องเกี่ยวกับการยื่นค่าใช้จ่าย นะครับในการยื่นค่าใช้จ่ายเท็จยื่นค่าใช้จ่ายไม่ครบพวกนี้ ก็สามารถที่ยื่นคัดค้าน ตั้งแต่ วันเลือกตั้งนะครับจนถึง180วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง นะครับส่วนคำร้องเกี่ยวกับการนับคะแนน รวมคะแนนของ สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย กรณีนับคะแนน ให้ยื่น ในระหว่างเวลาที่นับคะแนนยังไม่เสร็จสิ้น นะครับส่วนกรณีรวมผลคะแนนให้ยื่นก่อนประกาศผลการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง ครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะประมาณนี้ให้ยื่นคำคัดค้านครับ
ค่ะ แล้วในกรณีนี้ก็คือยื่นถ้าถามว่ายื่นคัดค้านการเลือกตั้งได้ที่ใดบ้างอย่างนี้ตอบว่าอะไรได้บ้างคะ
ครับ โดยหลักเลยให้ยื่นที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับยกเว้นกรณีที่จำเป็นจริงๆ นะฮะถึงจะมายื่นที่คณะกรรมการเลือกตั้งที่ส่วนกลางได้ นะครับไม่แนะนำให้ยื่นทางไปรษณีย์นะครับเพราะว่าตามระเบียบแล้วเนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้ในการยื่นคำร้องเนี่ยเราจะต้องตรวจเช็คตัวบุคคล นะและอาจจะต้องมีการสอบปากคำเบื้องต้น ครับ
เวลาที่จะต้องทำคำร้องคัดค้านนะคะในตัวคำร้องคัดค้านเนี่ยจะต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงบ้างอะคะ
อ๋อครับตรงนี้อย่างที่เรียนไปข้างต้นแล้วนะฮะต้องทำเป็นหนังสือใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับแล้วก็วันต้องมีวันเดือนปี ที่ทำคำร้อง
ที่มายื่น
รวมทั้งชื่อที่อยู่และสถานะของผู้ร้องชื่อที่อยู่ของสถานะของผู้ถูกร้อง นะครับแล้วก็เหตุพฤติการ พยานหลักฐานนะครับที่ท่านเห็นว่าเป็นการกระทำความผิดกฎหมายหรือทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม นะครับรวมทั้งต้องลงลายมือชื่อผู้ร้องด้วย แนบบัตรประชาชนเพื่อแสดงตัวตนมาด้วยนะครับ
ค่ะใครบ้างคะที่จะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการยื่นคัดค้านการเลือกตั้งอะค่ะ
ถ้าเป็นกรณีของสสเนี่ยคือผู้มีสิทธิเลือกตั้ง นะครับผู้สมัครหรือพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ก็จะมีสิทธิ์ยื่นคำร้อง ในเขตที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับหรือที่เขตที่ตนสมัครหรือที่พรรคการเมืองส่งผู้ ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับก็ร้องเป็นกรณีไปนะครับ
ค่ะ แล้ว
ส่วนการเลือกตั้งวุฒิสภาก็ ผู้สมัครในระดับอำเภอก็สามารถร้อง มีสิทธิ์ร้องในระดับอำเภอผู้สมัครในระดับจังหวัดก็มีสิทธิ์ร้องในระดับจังหวัด หรือผู้ที่มีสิทธิ์เลือกในระดับประเทศก็สามารถที่จะยื่นคำร้องในระดับประเทศได้ นะครับผู้บริหารท้องถิ่นก็ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับ ก็ มีสิทธิ์ที่ยื่นคำร้องในเขตเลือกตั้งที่ตนมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือผู้สมัครนะฮะก็มีสิทธิ์ยื่น คำร้องคัดค้าน ในท้องที่ที่ตนสมัครรับเลือกตั้ง นะครับส่วนประชามติก็ ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงในหน่วยเลือกตั้งนั้นก็สามารถที่จะยื่นคำร้องคัดค้านได้ครับ
แล้วเวลาที่กำหนดเอาไว้อะคะสำหรับเรื่องของการยื่นคำร้องคัดค้านเนี่ยมีกำหนดเอาไว้เป็นรายละเอียดไว้ยังไงบ้างคะ
ในการเลือกตั้งสสเนี่ยนะฮะ ก็ให้ยื่นคำร้องนะครับตั้งแต่วันที่ประกาศกำหนดวันเลือกตั้ง จนถึง30วันครับ30วันนับจากวันประกาศผลการเลือกตั้ง ส่วนการเลือกตั้งวุฒิสมาชิกนั้นน่ะ ให้ยื่นคำร้องภายใน30วันครับนับจากวันเลือกตั้ง กรณีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย ให้ยื่นได้ตั้งแต่วันที่ประกาศให้มีการเลือกตั้ง จนถึง30วันนะครับนับจากวันที่ นับจากวันประกาศผลการเลือกตั้ง ส่วน กรณีการออกเสียงประชามติให้ยื่นภายใน48ชั่วโมงนะครับ นับแต่การลงคะแนนออกเสียงสิ้นสุดลงนะครับเพราะว่ากรณีออกเสียงประชามติเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ รวดเร็ว นะฮะรวดเร็วถ้าไม่มีการคัดค้านมาใน4ชั่วโมงใน48ชั่วโมงเนี่ย ก็อาจจะได้ประกาศนะฮะประกาศผล การลงประชามติได้เลยครับ
ถ้ามีคนที่เขาอยากจะแจ้งข้อมูลชี้เบาะแส แล้วเขากลัวค่ะเขากลัวว่าจะเกิดความเดือดร้อนกับตัวเองค่ะทราบมาว่าในส่วนของกฎหมายมีเรื่องของการขอรับการคุ้มครองแล้วก็มีมาตรการในเรื่องของการคุ้มครองพยานพอสมควรถูกไหมคะ
กรณีนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งท่านได้ออกระเบียบนะครับว่าด้วยการคุ้มครองพยานคือกรณีที่พยานหรือผู้ที่ให้ข้อมูลนะฮะหรือผู้ที่ให้ชี้เบาะแสให้เนี่ย สามารถร้องขอรับการคุ้มครองได้นะครับโดยสามารถยื่นคำร้องต่อ ขอการคุ้มครองพร้อมเอกสารหลักฐาน ด้วยตัวเองนะครับได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือสำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัด กรณีที่มีเหตุจำเป็นอาจส่งคำร้องพร้อมเอกสารหลักฐานทางไปรษณีย์หรือมอบอำนาจให้ผู้อื่น มานำคำร้องมายื่นแทน ก็ได้ครับคือกรณีเราให้ความสำคัญมากกรณีคดีเลือกตั้งเนี่ยมันเป็น มีความสำคัญแล้วก็ผู้ที่ ให้เบาะแสเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายได้ นะครับท่านก็สามารถที่จะให้เราดำเนินการคุ้มครองพยานได้ครับผม
โอ้ค่ะอย่างน้อยๆก็อุ่นใจได้ว่ามีความปลอดภัยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวนี้คนก็จะไม่กล้าเป็นพยานเท่าไหร่กลัวว่าตัวเองจะได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ แล้วถ้าหลังจากที่มีการคัดค้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะจะมีการประกาศผลการคัดค้านแล้วก็จะต้องดำเนินการอะไรต่อไปอีกอะคะ
คือหลังจากมีการคัดค้านแล้วเนี่ยนะฮะคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะดำเนินการ สืบสวนหรือไต่สวนนะครับ หากเห็นว่า มีหลักฐานนั้นควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครหรือผู้ใดเนี่ยกระทำการอันเป็นเหตุให้การเลือกตั้ง ในครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมเนี่ย หรือกระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือ กฎหมายการเลือกตั้งหรือพรรคการเมืองนะฮะคณะกรรมการเลือกตั้งก็จะมีอำนาจ ในเรื่องของ การดำเนินการ สืบสวนไต่สวนนะฮะ ถ้าก่อนประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ย กกต.เห็นว่า กกต.เห็นว่ามีการเลือกตั้งที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมเนี่ยกกต.ก็สามารถสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับ คำสั่งของกกต.ก็ให้เป็นที่สุดนะครับที่เราเรียกว่าใบเหลืองนะฮะ แต่หรือกรณีที่ ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองเนี่ย มีการกระทำความผิดหรือรู้เห็นเป็นใจด้วยเนี่ยนะฮะกกต.ก็สามารถที่จะ สั่งให้ระงับสิทธิสมัคร เลือกตั้งของผู้นั้นไว้เป็นการชั่วคราวที่เราเรียกว่าใบส้มนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำสำนวนรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้วก็ จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกากรณีที่เป็นการเลือกตั้งสสนะครับแล้วก็ กรณีที่เป็นการเลือกตั้ง สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยก็จะยื่นต่อศาลอุทธรณ์ ที่เกิดเหตุนะฮะ เพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครผู้รับเลือกตั้งหรือ สั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นตามฐานความผิดที่ได้กระทำความผิด นะครับ ส่วนกรณีหลังประกาศผลการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ถ้ากกต.เห็นว่ามีการกระทำความผิด นะครับในการเลือกตั้งอันนั้นเนี่ย กกต.ก็ต้องยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาหรือศาลอุทธรณ์ภาค นะครับกรณีที่ เลือกตั้งสสก็ยื่นต่อศาลฎีกานะครับกรณีที่ เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ยื่นต่อศาลอุทธรณ์ นะครับ เพื่อให้ศาลมีคำสั่งให้เลือกตั้งใหม่ หรือมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ สมัครรับเลือกตั้งนะครับแล้วแต่ฐานความผิดแล้วแต่พยานหลักฐานที่มี ส่วนกรณีเป็นการกระทำความผิดอาญานะครับกกต.ก็มีอำนาจที่จะ ดำเนิน คดีอาญากับคน ที่กระทำความผิดนั้นได้หรือผู้ที่พบเห็นนะครับก็สามารถที่จะ ไป ร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง นะครับเพราะว่ากฎหมายเลือกตั้งในบางฐานความผิดเนี่ย มีโทษทางอาญาด้วยนะครับส่วนใหญ่จะมีโทษทางอาญาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำหน่ายจ่ายแจกสุราตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง และจนถึง 18 นาฬิกาของวันเลือกตั้ง นะครับในเรื่องของการ ให้ทรัพย์สิน นะครับพวกนี้ล้วนแต่มีความผิดทางอาญาทั้งสิ้นครับ
อืมค่ะ ท่านรองคะเคยสงสัยอยู่ค่ะอย่างตอนที่พูดถึงเรื่องของการคุ้มครองพยานอย่างเงี้ยนะคะไว้คนที่เวลาเขาจะมาแจ้งเบาะแสให้กับทางกกตค่ะยังเคยมีในประวัติหรือยังคะว่าแจ้งเบาะแสจนสามารถดำเนินการได้ถึงที่สุดและได้รับรางวัลเคยมีมั้งไหมคะ
ครับ มีการขอดำเนินการในลักษณะนี้ มาหลายรายเหมือนกันนะครับแต่เราพิจารณาแล้วเนี่ย การให้เบาะแสของเขาเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้น ที่จะนำผู้กระทำความผิด มาดำเนินคดีได้หรือนำมาสู่ให้เห็นถึงผู้กระทำความผิดที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่หรือให้ใบแดง นะครับก็มีแต่ร้องขอมาโดยใช้ข่าวสารตามปกตินะฮะข่าวทางหนังสือพิมพ์บ้างข่าวทาง เว็บไซต์ทางโทรทัศน์บ้าง แล้วก็มายื่น เป็นเบาะแส ฮะเราก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาในสิ่งเหล่านี้อยู่ก่อนที่จะนำเสนอท่านคณะกรรมการเลือกตั้งเพื่อ มีมติอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะก็
ก็ยังไม่มีฮะยังไม่มีชัดเจนครับครับ
แต่ว่าโครงการที่ทางกกตทำอยู่นี่ก็ยังเป็นโครงการอย่างโครงการตาสับปะรดเราก็ยังสามารถดำเนินการได้แต่ว่าโครงการที่แบบประเภทที่
ใช่ครับ
ได้รางวัลเยอะๆเนี่ยยังไม่มีนะยังไม่มีปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่ของกกตใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับคือโครงการตาสับปะรดเนี่ยแอปพลิเคชันอันนี้ก็
อ่า
เป็นประโยชน์นะฮะเราก็สามารถนำมาประกอบได้ เป็นหลักฐานประกอบในสำนวนได้แต่ก็ยัง ไม่สามารถชี้ชัดได้ลงไปนะเราต้องไปสืบสวนไปดำเนินการต่อแล้วก็ไป สืบพยานอย่างอื่นมาประกอบอีกเยอะนะฮะมันก็เลยยังแต่มีประโยชน์มากฮะมีประโยชน์มากท่านผู้ฟังถ้าพบเห็นการกระทำความผิดนะก็แจ้งมาทางแอปพลิเคชันตาสับปะรดได้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการคัดค้านการเลือกตั้งกันพอสมควรเลยทีเดียวนะคะต้องกราบขอบคุณวิทยากรของเราค่ะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กค่ะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับครับยินดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะและจะเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งกับเปิดประตูสู่กกต.อีกสักครู่ค่ะ
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้ง
ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะกับรายการเปิดประตูสู่กกต.กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะวันนี้เราเสนอกันเรื่องราวของความรู้การคัดค้านการเลือกตั้งและจริงๆแล้วคำศัพท์ที่จะต้องเสนอกันวันนี้ก็คือการคัดค้านการเลือกตั้งนะคะแต่ว่าได้ให้ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็กอธิบายไปแล้วเพราะฉะนั้นขอปรับคำศัพท์กันสักนิดนึงละกันนะคะเนื่องจากว่ายังเป็นช่วงของการเลือกตั้งที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะวันนี้เราก็จะนำความรู้เกี่ยวกับการทำลายบัตรเลือกตั้งและเอกสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งแต่ว่าขอเน้นในเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะเพราะว่าเป็นไปตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นพุทธศักราช 2562 ค่ะ ในส่วนของบัตรเลือกตั้งที่จะทำลายได้ตามระเบียบอันนี้เนี่ยนะคะก็จะแบ่งออกเป็นบัตรเลือกตั้งที่ ใช้ในการออกเสียงลงคะแนนแล้วแล้วก็บัตรเลือกตั้งที่เหลือเต็มเล่มอยู่นะคะสำหรับบัตรเลือกตั้งที่จะทำลายได้เนี่ยก็จะต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไข ตามที่ทางระเบียบได้กำหนดเอาไว้สิ่งแรกเลยนะคะคือถ้าเป็นบัตรเลือกตั้งที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศผลการเลือกตั้งแล้วเป็นระยะเวลาเกิน1ปีนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งอันนี้ทำลายได้ ประการที่2ก็คือบัตรเลือกตั้งนี้จะต้อง ไม่มีกรณีร้องคัดค้านในความผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งหรือมีเรื่องร้องคัดค้านนั้นตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งศาลอุทธรณ์หรือว่าศาลอุทธรณ์ภาควินิจฉัยแล้วเสร็จนะคะส่วนเรื่องที่3ก็คือจะต้องเป็นบัตรเลือกตั้งที่ไม่มีการฟ้องคดีอาญาคดีแพ่งคดีปกครองในความผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้งหรือเอกสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งการออกเสียงลงคะแนนการนับคะแนนเลือกตั้งค้างพิจารณาหรือมีกรณีของการฟ้องคดีต่อศาลในความผิดดังกล่าวแล้วยังไม่ถึงคดียังไม่สิ้นสุดนะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบก่อนเลยว่าเกณฑ์เนี่ยเข้าตาม3เงื่อนไขที่บอกไปไหมนะคะโดยที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและสำนักงานนะคะก็จะต้องมีการตรวจสอบก่อนแล้วก็แจ้งให้กับทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดแจ้งหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นเพื่อดำเนินการในการทำลายบัตรเลือกตั้งได้นะคะส่วนหัวหน้าที่เป็นหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยค่ะเวลาเขาจะทำลายบัตรเขาจะต้องมีการตั้งเป็นคณะกรรมการทำลายบัตรเลือกตั้งนะคะจะมีประธานกรรมการคนหนึ่งแล้วก็มีกรรมการไม่น้อยกว่า4คนซึ่งก็จะแต่งตั้งจากข้าราชการแล้วก็พนักงานส่วนท้องถิ่นโดยให้ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นคนหนึ่งเป็นกรรมการและเลขานุการค่ะ เวลาที่คณะกรรมการทำลายบัตรเลือกตั้งตามเงื่อนไขคือถ้าตรวจสอบแล้วเป็นไปตามเงื่อนไขได้รับการอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วว่าให้ทำลายบัตรเลือกตั้งได้นะคะ เขาก็จะต้องทำหน้าที่คือจะต้องจัดทำรายละเอียดแล้วก็รายงานข้อเท็จจริงพร้อมทั้งความเห็นแล้วก็วิธีการทำลายเสนอขออนุมัติในการที่จะทำลายบัตรเลือกตั้งแล้วจากนั้นก็จะต้องเสนอรายงานต่อหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นเพื่อพิจารณา และก็จะต้องมีการควบคุมการทำลายบัตรเลือกตั้งที่ได้รับอนุมัติให้ทำลายแล้วเมื่อหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นได้รับรายงานเรียบร้อยแล้วให้พิจารณาตรวจสอบหลักเกณฑ์เงื่อนไขในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำรายละเอียดข้อเท็จจริงความเห็นส่งไปเสนอต่อผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เมื่อผอ.กกต.ประจำจังหวัด ได้รับรายงานจากหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นก็จะตรวจสอบหลักเกณฑ์เงื่อนไข ว่าเป็นไปตามระเบียบหรือเปล่านะคะแล้วก็เสนอเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเพื่อพิจารณาอนุมัติการทำลายบัตรเลือกตั้งและเมื่อเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าบุคคลที่ได้รับมอบหมายได้รับรายงานเรียบร้อยแล้วในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตรวจสอบหลักเกณฑ์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะกรณีถ้าตรวจสอบแล้วบัตรเลือกตั้งดังกล่าวเป็นไปตามหลักเกณฑ์เงื่อนไข ก็ให้เสนอเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายพิจารณาอนุมัติทำลายบัตรแล้วก็แจ้งผลการพิจารณาอนุมัติทำลายบัตรต่อไปที่ผอ.กกต.จังหวัดผอ.กกต.จังหวัดก็จะแจ้งไปที่หัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นและก็ดำเนินการทำลายบัตรนะคะแต่ถ้ามีการตรวจสอบพบว่ามันยังไม่เข้าหลักเกณฑ์เงื่อนไข ก็จะมีการแจ้งให้กับทางผอ.กกต.ประจำจังหวัดแล้วก็แจ้งให้กับหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นให้เก็บบัตรเลือกตั้งอันนี้เอาไว้ก่อนนะจนกว่าจะได้รับการแจ้งอนุมัติให้ทำลายถึงจะทำลายบัตรเลือกตั้งได้นะคะแล้วก็ถ้าได้รับอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของคณะกรรมการทำลายบัตรเลือกตั้งก็จะต้องดำเนินการทำลายบัตรเลือกตั้งให้แล้วเสร็จภายใน60วันนับตั้งแต่วันที่เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายอนุมัติให้ทำลายบัตรเลือกตั้งแล้วก็ต้องมีการควบคุมดูแลโดยเคร่งครัดนะคะเพราะว่าห้ามเด็ดขาดไม่ให้บัตรเลือกตั้งเนี่ยสามารถถูกนำออกไปสู่ภายนอกได้หรือว่าอาจจะมีผู้ที่นำไปใช้ในทางที่มิชอบเมื่อดำเนินการทำลายบัตรเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องมีการทำรายงานผลการทำลายบัตรเสนอต่อหัวหน้าพนักงานส่วนท้องถิ่นรายงานไปยังผอ.กกต.จังหวัดและก็ ส่งต่อไปที่เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ทราบตามลำดับนะคะส่วนการดำเนินการทำลายบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะคะไม่ว่าจะวิธีใดๆก็ตามที่ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยวิธีการทำลายเขาให้คำนึงถึงความปลอดภัยต่อบุคคลทรัพย์สินของผู้อื่นหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะและก็จะต้องทำให้บัตรเลือกตั้งถูกทำลายจนสิ้นสภาพไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของการทำลายบัตรเลือกตั้งและเอกสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งขอเน้นว่าเป็นเรื่องของเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะคุณผู้ฟังคะเปิดประตูสู่กกต.มีให้คุณผู้ฟังรับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงเวลา บ่ายสองครึ่ง จนถึง บ่ายสามโมงนะคะดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ